ขายเหล้าขายเบียร์อะไรทั่วไปเนาะ
ครับ
แล้วประมาณว่าอยู่ดีแบบ ประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งมีอยู่ดีมีแบบมาเคาะประตูซื้อเหล้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีการจัดการร้านค้ายังไงไหม หรือในชุมชนหรือเอาง่ายๆร้านค้าในชุมชนบ้านเรามีการจัดการยังไงไหม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ตรงเวลานะตามเวลาที่กำหนดแต่ทุกวันนี้ไอ้โครงการนั้นมันไม่รู้ยกเลิกหรือยัง โครงการซื้อ อะไรขายเหล้าขายบุหรี่ บางเวลาเนี่ยครับ อันนั้นแต่ทุกวันนี้ก็ ทางร้านค้าเขา ได้ปฏิบัติอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ตั้งแต่เข้าพรรษามานี้รู้สึกว่าจะลดลงเยอะเลยนะครับ ทางร้านค้าก็ไม่ค่อยได้ขายพวกแอลกอฮอล์ถ้าขายให้เพื่อบุคคลบ้านอื่น
โอเคเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะว่าในสภาทุกคนเนี้ยใคร
ส่วนใหญ่
เขาเรียกว่าก่อนหน้านั้นดื่มเหล้าแล้วตอนนี้หยุดหรือยังมีไหมหรือมียังใครที่ยังดื่มอยู่ไหมคะ ตอนนี้ หยุดเลยใช่ไหมทุกคนเลยใช่ไหม
หยุดเลยครับหยุดเลยครับ
หักดื่มทุกนี่ก็หยุดหมดแล้วใช่ไหม
หยุดเลยครับนี่ก็หยุดครับ
หยุดทุกคนเลยใช่ไหมคือก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ไองานสสสนี้ยังไม่เข้าก็หยุดแล้วใช่ไหมหรือเพิ่งมาเข้าสภานี้แล้วเริ่มหยุดเข้าพรรษาด้วย อ๋อ
ช่วงมาหยุดก็ตรงเข้าพรรษานี่แหละครับ
บอกเขาว่าเออเอ็งหยุดเหล้าเด้อคนนี้หยุดเหล้านะต้องทำแบบนี้นะสมมติว่าหนูยังไม่เชื่อใช่ไหมต้องทำเป็นแบบอย่างที่ดีก่อนว่าไม่กินเหล้าไม่ซื้อให้เห็นเนาะไม่ว่าจะงานบุญหรืองานอะไรต่างๆเนาะ อยากให้ข้อนี้มันดูชัดกว่านี้อ่ะสมมติว่าคนอื่นมาถามทำเป็นตัวอย่างตัวอย่างแบบไหนเนาะอืม ตัวอย่างในการลดเหล้าไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นี่เนาะ
อันนี้จะมีคู่บัดดี้อยู่ครับแต่ละคนจะมีคู่บัดดี้คอยดูแลคอยดูอยู่
อ๋อ คู่บัดดี้กันนี่คือสภาของสภาใช่ไหมหรืออ๋อ
ครับ คอยกำกับดูว่าไอ้คนที่ว่าจะเลิกลดละเลิกนะจะเลิกจริงไหมหยุดจริงไหมนะครับก็มีคู่บัดดี้อยู่คอยดูอยู่
อืม
ครับ
โอเค
คอยจอบมอง
ข้อห้าเนาะทั้งหมดมีห้าข้อใช่ไหม
ครับ
แปลว่าข้อสี่นี้ผ่านไหมผ่านเนาะ
ผมว่าผ่านนะครับ ผมว่าน่าจะผ่านนะ
สภาผ่าน
น่าจะผ่านนะครับ
โอเค อ่ะต่อไปเป็นข้อที่ห้าเนาะเมื่อจบการประชุมสภาต้องยอมรับความคิดเห็นหรือมติประชุมและจบในที่ประชุมสภาทุกครั้ง แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าเราจบไม่จบ
เอามติไง
ในการยกมือใช่ไหมคะ
ใช่มติกันนั่นแหละ
เราจะตกลงกันที่ประชุมแล้วนะครับ
โอเค
ว่าจะไม่พูดอยู่ข้างนอก จะไม่บ่นจะไม่ว่าพื้นอยู่ข้างนอกครับ ก็ให้มันอยู่ในที่ประชุม
แปลว่าก่อนที่จะเข้าประชุมแต่ละครั้งเหมือนเราจับคู่
ครับ
buddy กันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ว่าคนนี้ดื่มเหล้าคือเราจะมีข้อมูลดิบมาอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อเราจะมาประชุมกันในที่สภาว่าปัญหาของแต่ละคนมีปัญหาอะไรแล้วจากนั้นเรามาแชร์กันแล้วเอาปัญหานั้นเพื่อไปแก้ปัญหาจุดๆนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เลยต้องก็เลยต้องมีมาที่ไปที่มาของข้อที่5นี่
แล้ว สมมติว่ากติกาที่เรามติทั้ง5ข้อนี้แล้วมันปรับเปลี่ยนมันมีปัญหาอะไรเงี้ยเราสามารถเพิ่มหรือลดได้ไหม
ว่าจะไหนสภาพเนาะ
ลดได้เพิ่มได้นะ
เป็นไปเนาะ
ตัวอย่างบางคนเป็นการดื่มนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เสียไปทุกคนนะคะแต่ว่าเราต้องมีมิติในการที่แบบว่าเราต้องดูตามสภาพ อันนี้ขอบอกว่าต้องตามสภาพ
ทั้ง5ข้อนี้ทำได้หมดไหม เอามีแค่คนเดียวบอกสภา
ได้ครับได้
เราต้องมั่นใจว่าเราทำได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
เราต้องเชื่อมั่นว่าสภาเข้มแข็งเราต้องออกไปพูดไปอะไรเงี้ยเหมือนประชาสัมพันธ์ว่าครั้งแรกเรามาเรายังไม่ได้หรอกเราก็ต้องฝึกฝนกันทั้งนั้นเนาะใช่
การที่
เดี๋ยวขออนุญาตหมอเพิ่มขออนุญาตถามค่ะ
ถามอะไรครับ
เรานัดประชุมเรื่องนานนะประชุมปุ๊บวันที่9เนาะประชุมปุ๊บ สภาเขาตอนนี้30 คนค่ะ
34 35ครับ34ป่ะ
35 คน
35
พอ9 โมงปุ๊บมา15 คน รวยละ ไปถึง9 โมงครึ่งมาอีก5 คนเบ็ดเสร็จมาอีก
เราก็ต้องบอกล่วงหน้าก่อน5 ไอ้7 วันครับอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
ข้อตกลงกันก่อนหน้านั้นว่ากี่วัน
บอกได้เลยว่าวันที่เท่านี้เราประชุมนะ
ลุงช้างเอาใหม่ข้อตกลงเรากี่วัน
โอ้ย สองมืออยู่แต่ว่าเขาเกินไว้นะเกินปากเป่าแหงเพื่อพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะเพื่อยาก
ไม่ ก่อนหน้านั้นที่หมอเพิ่นถามว่าโซวันนั้นวันที่9 9 โมงแล้วสภาทั้งหมด35คนเนาะ
ครับ
มาแค่15คนแล้วส่วนที่เหลือยังไม่มาเนี่ยจะแก้ปัญหากันยังไง อันที่ก่อนหน้านั้นว่าบอก2 วันล่วงหน้าเราแจ้งอยู่แล้วเนาะแต่ถึงวันที่ประชุมจริงๆอ่ะมาไม่ครบ เรามีการจัดการปัญหานี้ยังไง
มาตั้งขึ้นอยู่กับบุคคลแหละครับ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าจะรับผิดชอบขนาดไหนครับกติกาก็รู้อยู่ว่าบอกกติกาอย่างนี้
คุยกันด้วยวาจา
ก็รู้กันทุกคนอยู่ครับ
สภาคนอื่นสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะไม่มีผิดมีถูกเราเหมือนว่าคนนี้แสดงความคิดเห็นคนนี้แสดงความเห็นแล้วเรามามติกันโดยการยกมือว่าเนี่ยเห็นสมควรชอบว่าเอามาเป็นกติกาเพิ่มได้นะคะ
แต่อันนี้ต้องเป็นข้อแล้วเด็กนะคะสมมติว่าคุณปวดท้องวันนี้แต่ประชุมมาพรุ่งนี้คุณต้องไปหาหมออันนี้เราก็ต้อง
สำคัญหรือไปโรงพยาบาลเจ็บป่วยไข้อย่างนี้ค่ะ ก็ขอลาสภาไว้ก่อน จ้ะ แล้วก็อะไร
เขียนเวลา
คือในมติที่ประชุมแล้วบอกแล้วว่าให้ตรงต่อเวลาทุกคนต้องรู้หน้าที่เองค่ะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ
แล้วคนคนหนึ่งนี้ ใช้แบบภาษาง่ายๆเนาะไม่อยากให้ลาเกินกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมันจะได้ดูชัดเจนเนี่ยแต่ก็เหตุจำเป็นจริงๆเนาะมันต้องลาใช่ไหม
ครับ ต่อปี
หนูอยากให้แบบเขาเรียกว่าสภามันเข้มแข็งไหมถึงเวลาคนนี้มีปัญหาเงี้ยเราจะได้มาแชร์กันมาพูดกันนะ
อันนี้ผมว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ เราจะกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ไม่ได้เลยนะครับ เออ มันก็ไม่รู้ว่าจะเจ็บไข้วันไหนป่วยวันไหน
ความหมายของหมอนุชก็คือ บางคนน่ะอาจจะติดภารกิจจริง บางคนติดภารกิจหลอก มาประชุมมือแรกมันก็สิม่วนอยู่ ประชุมไปประชุมมาข่อยคือปวดหัวแท้ ข่อยสิว่าจังใดข่อยก็บ่หันเว้าข่อยก็สิลาเอาดอก กะย่านลางานหลวง บ่ได้ลาอีหลีนะแม่ค่ะที่เขาคุยเผื่อว่าประสบการณ์การทำงานเราจะเจอว่า30
ครับ
คนเนี่ยทำงานด้วยกันไปสักพักก็จะเริ่มมีคนติดภารกิจเป็นกลุ่มๆไปเคยเห็นปะ
ครับ
<laughs> ไม่อย่าไปลาออกอย่างนี้ค่ะเริ่มเราก็เริ่มโอเคแล้วเนาะ ประชุมทุกวันที่9 9 โมงที่
ครับทุกวันที่ 9
ศาลาประชาคมแม่นบ่คะ อันที่สองตรงต่อเวลาตรงต่อเวลาก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้ก็ดูไปดูข้อหนึ่ง อันที่สาม สิ่งที่หมอนุชย้ำคือ เรารู้แหละวันนี้เรารู้แหละเราประชุมวันที่9บางที่จัดสถานที่อาจจะลืม แม่นบ่ มันประชุมวันที่9อาจจะลืมผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะรับงานอื่นเข้ามาน้องตายไปประชุมแม่นบ่มันลืม หมอนุชเราก็เลยอยากถามว่าก่อนสิประชุมก็ควรเตือนกันก่อน เตือนกันก่อนจักมือสามมือเตือนกันผ่านช่องทางไหนแน่
หอกระจายข่าวหมู่บ้าน
อ้าวหนึ่ง แจ้งกันผ่านประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าวเนาะหอใจ หอกระจายข่าวก่อนสามมือแม่นบ่ สามมือแล้วก็ส่งผ่านไลน์สภาน้ำเนาะโอเคบ่ ทีนี้ในสามมือนั่นบางคนมีนัดธกส.ธกส.เขาสินัดล่วงหน้าแม่นบ่ ก็ลาหมู่ซะ ลาก่อนล่วงหน้า ไปหาหมอถ้าเป็นโรคประจำตัวหมอนัดนี่มันลาได้ยกเว้นฉุกเฉินเนาะ ฉุกเฉินไก่มูลาให้ก็โอ้คนนี้ป่วยฉุกเฉินอย่างสิเนาะพ่อใหญ่สร้าง
ครับ
โอเคบ่จ๊ะ
โอเคครับโอเค
ได้ต้องขึ้นอยู่กับมติว่า ถ้าเราตัวเรามาไม่ได้เหมือนป่าเนาะป่าคำนางเนาะ ใหญ่อุทัยบว่างมันบอที่ภารกิจ จะให้ป่ามาแทนประมาณนี้ได้แต่คนมาแทนต้องไปเล่าให้เพื่อนฟังเฮ้ยไปเล่าให้คนในครอบครัวฟังว่าเมื่อนี้ใครมาประชุมเรื่องอย่างไหนโอเคบ่คะ วันนี้พ่อเราว่าบ่ฮู้ดูเขากับมาเป็นเอง ง่ายสุดแล้วงั้นโอเคเนาะพอได้เนาะ อันนี้พอได้